เทศบาลเมืองแม่เหียะ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลแม่เหียะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองแม่เหียะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและประชาชนทุกท่าน ร่วมสืบสานประเพณีต๋ามฮีตตวยฮอยเตียวขึ้นดอยคำครั้งที่ 18 พร้อมร่วมขบวนอัญเชิญน้ำสรงพระธาตุและน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัว ในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ณ บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ มาร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงาม ให้คงอยู่คู่เมืองแม่เหียะและจังหวัดเชียงใหม่สืบไป ไป ไป
เชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ อีกงานหนึ่งสำหรับประเพณีที่จัดโดยเทศบาลเมืองแม่เหียะร่วมกับคณะสงฆ์วัดพระธาตุดอยคำ และเครือข่ายองค์กรชุมชน คืองานต๋ามฮีตตวยฮอยเตียวขึ้นดอยคำ ซึ่งเราจัดมาเป็นประจำทุกปี ในปีนี้จัดยิ่งใหญ่ในวันที่ 10 และ 11 เทศบาลเมืองจึงเชิญชวนเครือข่ายองค์กรชุมชน เชิญพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงที่มีความเลื่อมใสศรัทธา บุญบารมีของพระธาตุดอยคำและพระเจ้าทันใจ มาร่วมกันกันเยอะๆ นะครับ สวัสดีครับ